วันนี้พาพี่น้องมาอยู่กันที่ตำบลพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ มาชมสวนทุเรียนนะฮะ แล้วก็สวนผลไม้ผสมนะฮะ บนเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานกับอีกแปดตารางวาครับ พอดีพี่เจ้าของสวนนี่ก็กำลังให้น้ำทุเรียนอยู่พอดีเลยนะครับ ทุเรียนทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า ต้นนะครับพี่น้องครับ โดยแบ่งออกเนี่ยนะฮะ อ่า เป็นทุเรียนใหญ่ๆเนี่ยอายุนะครับเนี่ย หกปี เจ็ดปีนะครับ อยู่ประมาณ สิบห้า ต้นนะฮะ ทุเรียนเล็กนี่ก็อยู่ประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า ต้นนะฮะ รุ่นนี้ มังคุดอายุประมาณสัก สิบถึงสิบสอง ปีเนี่ยนะฮะ ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปด ต้นนะครับเนี่ยภาพรวมของสวนผลไม้ในสวนนี้นะครับ ก็ อ่า เขาก็เริ่มให้ผลผลิตกันหมดแล้วนะครับเนี่ย ทรงพุ่มนะครับ ก็ได้แล้ว ใบก็ได้แล้วนะฮะ ในเรื่องของน้ำท่านี่ที่เห็นเป็นสปริงเกอร์น้ำนะฮะ เป็นระบบของน้ำเหวี่ยงนะฮะ ก็จะมีนะครับ อ่า submerse นะฮะ ที่เราดูดน้ำจากนะฮะ แหล่งน้ำใต้ดินนะครับ ขึ้นมาเลี้ยงสวนผลไม้ของเรานะฮะ ลองกองใหญ่ๆนี่ที่เห็นข้างหน้าด้านหน้านี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณสักแปดต้นนะครับพี่น้องครับรูปร่างที่ดินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ เป็นสวนผลไม้ผสมที่อยู่ใจกลางชุมชนนะฮะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับเนี่ย โดยที่สวนผลไม้ของเรานั้นก็จะมีเรื่องของร่องนะครับร่องรำรางเนี่ยเล็กๆเนี่ยแบ่งขั้นกั้นไว้ของเราอยู่บริเวณนี้นะฮะพอ ข้ามร่องดินไปเนี่ยครับก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านเรานะฮะเนี่ยเป็นสวนทุเรียนเป็นสวนมังคุดเหมือนกันฮะ ภาพพื้นสวนนั้นนะครับ ดูง่ายนะฮะ ที่เรียบนะครับ แล้วก็ สภาพอากาศนี่ร่มรื่นนะฮะ เหมาะที่จะปลูกในเรื่องของบ้านสวนผลไม้นะครับ สวนผลไม้จะติดทางสาธารณประโยชน์แยกเข้ามานะครับก็อยู่ประมาณสักยี่สิบห้าเมตรนะฮะเนี่ย เป็นทางดินแยกเข้ามาเนาะครับเนี่ย ติดทางสาธารณประโยชน์เนี่ยครับ น้ำนั้นถูกดูดมาจากนี่นะครับเนี่ย submerse นะครับใต้ดินเนี่ยที่ได้ยินเสียงเครื่องตึ๊ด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 เนี่ย นะครับดูดมาจาก ตำแหน่งตรงนี้เลยฮะ submerse ใต้ดิน นะครับ นี่ครับ น้ำสมบูรณ์ไม่ขาดนะครับน้ำสมบูรณ์ตลอดปีนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีที่ดินเปล่านะฮะที่พี่เจ้าของสวนผลไม้เนี่ยเขาได้เว้นพื้นที่ไว้สำหรับในเรื่องของการปลูกบ้านสวนนะอยู่ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยตารางวานะครับพี่น้อง ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นนะครับเนี่ย ถมไว้แล้วนะฮะถมไว้แล้วประมาณร้อยเที่ยวได้นะฮะ ก็คือเหมาะพร้อมเลยครับ พร้อมที่ จะปลูกบ้านสวนได้เลยว่างั้นเถอะนะฮะ เรื่องของระบบสาธารณูปพื้นฐานนะฮะ ไฟฟ้านะครับ น้ำประปานะฮะ ก็ถึงสวนแล้วนะครับ นี่เราจะแยกจากนะครับเนี่ยถนนสุขุมวิทนะครับ ห้างสรรพสินค้าแมคโครเนี่ยเข้ามาถึงสวนเนี่ย ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเราจะห่างจากตลาดและตัวเมืองจันทร์นะครับก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดกิโลเมตรนะครับพี่น้องครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องวันนี้สวนผลไม้ผสมนะครับ จำนวนหนึ่งไร่หนึ่งงานกับอีกแปดตารางวา เปิดทำการขายกันอยู่ที่ สามล้านห้าแสนบาท สามล้านห้าแสนบาทเอกสารเป็นโฉนดนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต่อ Lenthidin หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านช่องทางของแพลตฟอร์ม YouTube Lenthidin Channel สำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้ คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเทปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ